เมื่อวันศุกร์เนี่ยนะคุณเสกสกล อัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหรือว่าคุณแรมโบ้เนี่ยนะก็มีการนัดหมายบรรดาสื่อมวลชนว่าวันนี้ 16 สิงหาคมเวลา 10 นาฬิกานั้นเนี่ยคุณแรมโบ้ก็จะไปที่กองบังคับการปราบปราม ไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายณัฐวุฒิใสยเกื้ออดีตแกนนำนปช. และวันนี้เนี่ยนะก็เมื่อถึงเวลาเนี่ย คุณแรมโบ้ก็ไปตามนัดนะ ไปฟังบางช่วงบางตอนที่คุณแรมโบ้นั้นเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าไปแจ้งความข้อหาอะไรดำเนินการอย่างไรกันบ้างครับ
ความวุ่นวายนี่มันเกิดจากเหตุผลที่นายณัฐวุฒิได้มาปลุกระดมโพสต์เฟซบุ๊กการ ระดมคาม็อบแล้วก็ครั้งสุดท้ายมาคาปาร์คเนี่ยนะฮะ มันเลยเกิดประเด็นปัญหาความวุ่นวายในขึ้นบ้านในบ้านเมืองนะครับมีการใช้ระเบิดนะครับเผาแล้วเผาอีกนะครับ เผา ทรัพย์สินราชการเผารถตำรวจเผาสถานีลงไอ้ป้อมตำรวจ นะครับมีการใช้ระเบิดอาวุธ นะครับระเบิดเพลิงระเบิดไฟเยอะแยะจนเกิดไฟลุกโชติช่วงลักษณะอย่างนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ผมยืนยันว่า นายณัฐวุฒินั้นและพวกนั้น นะครับไม่ประสงค์ดีต่อบ้านต่อเมืองต่อประเทศชาติประชาชนและกำลังจะทำให้วิกฤตของโควิดระบาดในหมู่ของพี่น้องประชาชนนะครับ ในกลุ่มม็อบอีกซึ่งเราก็ทราบอยู่ว่า แม้กระทั่งนะครับคนที่มาปาระเบิดจนมือขาดนั้นนะครับก็เป็นโควิดด้วยติดเชื้อโควิดด้วย ดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้วันนี้เนี่ยเป้าหมายของผมนั้น จะมาดำเนินการกับนายณัฐวุฒิในการแจ้งความดำเนินคดีและกล่าวโทษกับนายณัฐวุฒิ นะครับ ในหลายมาตรา และสำคัญที่สุดครับที่ผมจะต้องเดินหน้าต่อในเรื่องของนายณัฐวุฒิเมื่อนายณัฐวุฒิเป็นผู้ก่อการร้ายในศาลอยู่นะครับ ผมสงสัยที่ไปที่มาของ ทุน เงินสนับสนุน ว่านายณัฐวุฒิเอามาจากไหนเอามาอย่างไร สู้แล้วรวยจริงหรือไม่ เรื่องนี้จะต้องมีการตรวจสอบครับ
นี่ฮะ
นี่ค่ะ
คือนอกจากไปที่กองบังคับการปราบปรามแล้วเนี่ยก็ไปยื่นหนังสือต่อที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน หรือว่าปปง.เพื่อให้ตรวจสอบเส้นทางธุรกรรมทางการเงินของนายณัฐวุฒิ ไม่ได้สอบแค่ไอการมาเคลื่อนไหวตอนนี้นะ
ค่ะ
คือสอบเลยว่าตั้งแต่ปี 2553 เนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะ นายณัฐวุฒินั้นเนี่ยมีเส้นทางการเงินอย่างไร
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะ คุณอานนท์นะครับ
ค่ะ
อดีตประธานหมู่บ้านซึ่งผู้ก่อตั้งหมู่บ้านเสื้อแดงเนี่ยนะ ออกมาตั้งคำถามเลยนะ
อืม
ว่าณัฐวุฒิทำอาชีพอะไร
อืม
ณัฐวุฒิทำอาชีพอะไร
ค่ะ
ตั้งแต่เลิกเล่นการเมืองมีณัฐวุฒิมีอาชีพอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไหม
อ๋อ ทำไมถึงแบบว่า
อยู่ได้แบบอู้ฟู่สบายๆนะฮะ
ใช้ อยู่ได้ ใช้คำว่าสู้แล้วรวยมาตลอดเลย เขาสู้ยังไง
คุณอานนท์ก็บอกเลยนะ เป็นณัฐวุฒิเดี๋ยวสู้แล้วรวยสู้ยังไง นะทำอาชีพอะไร
น่ะ
นะ
ก็เลยเนี่ยแหละค่ะต้องถูกตรวจสอบนะก็คือเขาก็สงสัยเขาก็มีสิทธิ์สงสัยไง
ครับ ครับ
คราวนี้เนี่ยแหละค่ะนายณัฐวุฒิก็มีการโพสต์ข้อความใน Facebook ตัวเองหลังจากที่รู้แล้วนะคะว่าคุณเสกสกลเนี่ยไปยื่นเพื่อที่จะแจ้งความแล้วก็รวมไปถึงตรวจสอบเส้นทางธุรกรรมการเงินด้วย นายณัฐวุฒิมีการโพสต์ข้อความใน Facebook บอกว่าพูดให้ร้ายทำลายผมมานานต่างกรรมต่างวาระผมไม่โต้ตอบผมรู้สึกผะอืดผะอมแต่ให้ทีมกฎหมายเก็บข้อมูลไว้บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วก็เลยมีการมอบหมายทนายความให้ฟ้องทั้งสองคนก็คือฟ้องทั้งคุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์แล้วก็รวมไปถึงคุณอานนท์แสนน่านด้วยนะคะทั้งข้อหาก็คือหมิ่นประมาทพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็คดีแพ่งเรียกค่าเสียหายจัดให้เป็นรายกรรมพูดอีกก็คราวละกรรมต่างตามกันไปจบข่าวนี่เขามีการโพสต์ข้อความใน Facebook ส่วนตัวแบบนี้
ครับซึ่งก็นะเรื่องนี้เนี่ยคุณเสกสกลเนี่ยนะก็บอกเลยนะบอกว่ากรณีที่นายณัฐวุฒิเนี่ยนะ จะ มอบหมายทนายเนี่ยให้ไปฟ้องตัวเองแล้วก็ฟ้องทนายอานนท์เนี่ยนะฮะเรื่องนี้เนี่ย บอกนะ บอกว่า ยินดีรู้สึกเป็นเกียรติ และยินดีอย่างมากรอเวลานี้มานานแล้ว เพราะอึดอัดหัวใจมานานเหลือเกินเพราะตนสงสัยอยากรู้เอาเงินมาจากไหนมากมายในการชุมนุมและเงินบริจาคจำนวนมาก มหาศาลหายไปอยู่กับใคร เอาเงินมาจากไหนแล้วเงินบริจาคก่อนหน้านี้หายไปอยู่กับใคร
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะ ก็เคยมีประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ยนะเรื่องของการไปใช้ชื่อของคนอื่นนั้นเนี่ย รับบริจาคเงิ
ค่ะ
นแล้วปรากฏว่าคนที่เปิดบัญชีนั้นเนี่ยโดนเรียกเก็บภาษีเนี่ยไปมากมายเลยทีเดียว ผมไม่ต้องเอ่ยชื่อหรอกนะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย นี่ไง คุณเสกสกลก็บอกว่าก็เป็นโอกาสดีไงโอกาสดียังไงคุณผู้ชมคือโดนฟ้องเนี่ยบางคนก็มองว่าไม่เห็นจะดีเลยเดี๋ยวโดนฟ้องคืนโดนฟ้องกลับดีเนี่ยก็คือว่า เป็นจำเลยเนี่ยก็ จะต้องสามารถที่จะ เรียกข้อมูลหรือซักข้อมูลอะไรต่างๆได้
ค่ะ
นะซึ่ง โจทก์เนี่ย ก็ต้องแสดงรายละเอียดรายการต่างๆเนี่ยให้ชัดเจนด้วยเหมือนกัน นะฮะ
ก็จะได้บอกกันไปว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง
เหมื อนก่อนหน้านี้ไง
หน่วยคะ
เหมือนก่อนหน้านี้ โจทก์หนีจำเลยไง
อ๋อ
เมเดเมเดอะนะฮะ
ค่ะหายไปเลย
หายไปเลย
หายไปเลย
นะนี่เหมือนกันคุณแรมโบ้ก็บอกว่า เชิญนายณัฐวุฒิฟ้องได้เลยตนจะได้แฉความจริงว่านายณัฐวุฒิเอาเงินจากไหนมาในการเคลื่อนไหวการชุมนุมในช่วงการชุมนุมปี 52 ปี 53 รอมานานแล้วตนยังสงสารนายสมหวังอัศราศรีนี่ฮะผมอุตส่าห์ไม่พูดถึงเฮียหวังแล้วนะ
ค่ะ
ผมอุตส่าห์ไม่พูดแล้วนะที่ไปเปิดบัญชีให้เนี่ยปรากฏว่าคุณแรมโบ้บอกว่ายังสงสารนายสมหวังอัศราศรีที่เป็นหนึ่งในแกนนำกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติที่ต้องถูกสรรพากรเรียกเก็บเงินภาษี เงินในบัญชีนปช.เป็นจำนวนเงินถึง572ล้านบาทจนต้องถูกยึดทรัพย์และต้องยอมล้มละลายก็ขอให้นายณัฐวุฒิรีบฟ้องตนเองเพราะจะได้เชิญให้นายสมหวังมาเป็นพยานให้ด้วยว่าใครนำเงินบริจาคในบัญชีของนปช.ไปไหนบ้างเส้นทางเป็นอย่างไรใครเป็นทุนให้นายณัฐวุฒิเผาบ้านเผาเมืองจะได้รู้กันในศาลก็ขอบอกนายณัฐวุฒิว่าถ้าสาบานต่อหน้าศาลแล้วขอให้พูดความจริงอย่าพูดโกหกแสดงสภาโจ๊กต่อศาลก็แล้วกัน
โอ้โห
นี่ฮะ ดูแล้วกันครับว่า นายณัฐวุฒินั้นเนี่ยจะกล้าไปฟ้องทางด้าน คุณเสกสกลหรือเปล่า
ค่ะ
จะกล้าไปหรือเปล่าเพราะคุณเสกสกลบอกรอให้ฟ้องฟ้องมาเลยฮะฟ้องมาเดี๋ยวจะเรียกทางด้าน
อืม
นะจะเรียกทางด้านเนี่ยนะ คุณสมหวัง
อืม
มาเป็นพยานหน่อยเพราะคุณสมหวังเนี่ยโดนสรรพากรเรียกเก็บเงิน
อ่า ค่ะ
เพราะไปเปิดบัญชีให้ คนโอนเงินมาช่วยบริจาคในการเคลื่อนไหวของกลุ่มนปชไง
อืม
นะฮะ
นี่ไงก็จะ
แล้วเงินในบัญชีนั้นเนี่ยหายไปไหน
ค่ะ
โดนเก็บภาษีไป572ล้านเนี่ยแสดงว่าเงินที่โอนเข้ามาเนี่ยมันต้องเยอะนะ
ใช่ค่ะ
มันต้องเยอะนะคุณผู้ชม
อืม
เยอะเท่าไหร่ไม่รู้ รอคุณณัฐวุฒิฟ้องคุณแรมโบ้เราอาจจะได้รู้กัน
เราจะได้รู้ด้วยว่าเอ๊ะที่มาที่ไปเป็นยังไงหายไปไหนใครเป็นนายทุนไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ขอรู้ด้วยเหมือนกัน
นะฮะ ครับ
นะคะในขณะที่ทางด้านคุณชัยชนะเดชเดโชนะคะรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์